คุณเคยเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ใครสักคนหนึ่ง ต้องตายไหม หรือคุณ เคยมีส่วนที่ทำให้ใคร ต้องเลือกทางนั้นหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อไผ่ อายุสุดท้ายของฉันคือ 17 ปี ใช่ค่ะ ฉันตายแล้ว ตายไปจากสังคม ที่คอยดูถูก และบูลลี่ฉันอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าคุณอยากรู้ไหม ว่าฉันตายได้ยังไง หากคุณอยากรู้ ฉันจะพาพวกคุณไปหาคำตอบได้ในโครงงานเรื่อง Academic Expo Say No Bully มหกรรมวิชาการต้านการบูลลี่
สวัสดีครับ พวกเราทีม We Are ซับนกวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง Academic Expo Say No Bully มหกรรมวิชาการต้านการบูลลี่ลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลการดำเนินโครงงานของพวกเรา หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงงานเรื่อง Academic Expo Say No Bully มหกรรมวิชาการต้านการบูลลี่
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าโครงงานของเรามีวิธีการดำเนินโครงงานและผลการดำเนินโครงงานเป็นยังไงบ้าง
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
โดยก่อนที่เราจะดำเนินโครงงาน เราได้มีการประชุมวางแผนกับคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน และมีการประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานโครงงานกับท่านผู้ปกครอง ในงานวันประชุมผู้ปกครองของโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา
และกิจกรรมในสัปดาห์ที่ 1 มีชื่อว่าเด็กซับนก Say No Bully บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
โดยในสัปดาห์แรก เราจะเชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลจิตเวชสระแก้วราชนครินทร์มาให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และทำกิจกรรมสำรวจปัญหาการบูลลี่ภายในโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีความตระหนักรู้ก่อนเข้าสู่กิจกรรมในสัปดาห์ที่ 2
เมื่อวานเนี่ยคิดว่าการบูลลี่ภายในเด็กและเยาวชนไทยเนี่ยควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนไหมคะ
ควรนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าสังคม แล้วก็ครูอาจารย์หรือผู้ปกครองต้องให้ความสำคัญค่ะเพราะมันเกี่ยวกับการสร้างบาดแผลในใจของนักเรียนเนาะ
ต่อมาเป็นกิจกรรมในสัปดาห์ที่ 2 นะคะ มีชื่อว่าซับนกนิทัศน์ขจัดการบูลลี่ ส่วนภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะครับน้องๆกำลังลงทะเบียนกันเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
เจ็บปวดเมื่อคำพูดที่แรง
กิจกรรมในฐานเนี่ยจะให้น้องๆทำอะไรคะ
ค่ะ ในฐานนี้นะคะ เราก็จะมีนิทานค่ะ แล้วก็ข่าวให้น้องๆอ่าน นิทานเนี่ยเราจะให้น้องๆเลือกค่ะว่าน้องๆอยากเป็นใครในนิทาน สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยค่ะ ว่าอยากเป็นคนที่โดนบูลลี่หรือว่าคนที่บูลลี่ค่ะ แล้วก็ข่าวนะคะ เราจะให้น้องๆเนี่ยสแกนเข้าไปอ่าน แล้วข่าวเราจะกำหนดตัวละครให้น้องๆเลยค่ะ น้องๆเนี่ยจะเป็นคนที่โดนทำร้ายหรือว่าคนที่โดนบูลลี่ค่ะ ให้น้องๆเขียนความรู้สึก และนำมาแปะที่กระดานเหมือนกันค่ะ
ต่อมานะครับเราอยู่กันที่ฐานที่2ครับ เป็นฐานที่มีชื่อว่าหากฉันโดนบูลลี่จะทำยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ
โดยฐานนี้นะคะ จะมีวิทยากรประจำฐานให้ความรู้แก่น้องๆ เกี่ยวกับวิธีการรับมือเมื่อโดนบูลลี่ และให้น้องๆศึกษาองค์ความรู้จากอินโฟกราฟิก และเขียนใส่กระดาษโน้ตเพื่อบอกเล่าวิธีการรับมือเมื่อโดนบูลลี่อย่างสร้างสรรค์
ต่อมานะครับเราอยู่กันที่ฐานที่3ครับ เป็นฐานเกมสถานการณ์ต้านการบูลลี่ครับ
วันนี้จะมีเกมใบ้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการบูลลี่ 10 คำ โดยผู้เล่นยกคำศัพท์ไว้เหนือหัวพร้อมกับให้เพื่อนๆใบ้ความหมาย เพื่อทายคำนั้นให้ถูกต้อง จากนั้นเขียนใส่กระดาษโน้ตบอกเล่าความหมายของคำศัพท์ให้ครบทุกคำ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฐานสคสสื่อรักนะครับสคสสื่อรักแปลว่าอะไรเหรอครับ
สคสนะคะ เดี๋ยวเราลองถามน้องๆนะคะว่าสคสแปลว่าอะไร น้องๆคะสคสนี่แปลว่าอะไรคะ
โดยสคสนี้นะคะ เราจะให้น้องๆเขียนให้กำลังใจคนที่โดนบูลลี่ และเขียนอวยพรปีใหม่พร้อมแจกให้น้องๆหน้าเสาธงทุกคนค่ะ เมื่อทำกิจกรรมครบทั้ง 4 ฐาน สามารถมาลุ้นรับของรางวัล เช่น เสื้อยืด กระเป๋าผ้า และแก้ว ได้ที่ซุ้มจุ่มเด็ด Secret Gift ค่ะ
อุ้ยน้องคนนี้ได้แก้วเป็นไงครับ ได้แก้วรู้สึกดีใจไหมครับ
ดีใจมากเลยครับ
อันนี้จะใช้ทุกวันเลยไหมครับเนี่ย
ทุกวันครับ
ส่วนสัปดาห์ที่ 3 มีชื่อว่าเด็กซับนก Say No Bully Contest ในสัปดาห์นี้จะมีการแข่งขันทักษะวิชาการต้านการบูลลี่ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยค่ะ
โดยภาคเช้าจะมีการแข่งขันเล่านิทานต้านการบูลลี่ สุนทรพจน์งดการบูลลี่ นำเสนอแนวคิดคลิปวิดีโอละครสั้น และโต้วาทีต้านการบูลลี่ค่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินใจรูปลักษณ์ภายนอกของคนอื่นและควรเคารพซึ่งกันและกัน ขอบคุณค่ะ
บูลลี่เป็นปัญหาทางสังคมที่สร้างผลกระทบมากมายไปทั่วโลก
แต่กระนั้นการเหยียดก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกคนค่ะ แม้กระทั่งคนที่หน้าตาดีตรงตามบรรทัดฐานของสังคมก็ตาม
ค่ะก็แนวคิดของคลิปวิดีโอที่ทำขึ้นมา
ส่วนภาคบ่ายนั้นจะมีการแข่งขันอีก 3 รายการ คือ การแข่งขันหนังสือนิทานเล่มเล็ก การแข่งขันอินโฟกราฟิก และการแข่งขันจัดบอร์ดนิเทศสร้างสรรค์ โดยการแข่งขันจัดบอร์ด เรามีวัสดุและอุปกรณ์แจกให้ทุกห้องค่ะ
และสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่ 4 มีชื่อว่าเด็กซับนกเท่ได้ต้องไม่บูลลี่ เป็นการจัดงานใหญ่ของโรงเรียนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สัปดาห์ที่ 4 นะคะ เป็นสัปดาห์ที่จัดกิจกรรมรวมกันตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 ถึง 3 บรรยากาศ ข้างหลังนะคะน่าสนุกมากเลยเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างในกันไปกันเลย
ในวันนี้นักเรียนทั้งโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมพร้อมมีพิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่ และมีการแสดงพิธีเปิดเพลงหยุดบูลลี่
บูลลี่หยุดทำร้ายกัน เราแค่เพื่อนมนุษย์ที่ต้องเคารพหยุดบูลลี่หยุดทำให้เศร้า
พิธีมอบถ้วยเกียรติยศและรางวัลแก่ผู้เข้าแข่งขันและการแสดงผลงานของนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
ทำไมเจ้าถึงได้โชว์ขนอันไม่สวยงามของเจ้าล่ะ
วันนี้ดิฉันจะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เด็กซับนกเท่ได้ต้องไม่บูลลี่
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การโต้วาทีภายในสถานศึกษาในญัตติที่ว่า สร้างจิตสำนึกในใจทำให้การบูลลี่จบได้ มากกว่าการบังคับใช้กฎกติกา
ชนิดาประกาศชื่อนามเมน ดวงไทยชนะสิ้นด้วยวาจา
ดังนั้นจากญัตติที่ว่าสร้างจิตสำนึกในใจทำให้การบูลลี่จบได้ มากกว่าการใช้กฎกติกา จริงแท้อย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนภาคบ่ายมีการแสดงละครเวทีเรื่องห้องดำ
จากที่ฉันเคยถามพวกคุณว่า พวกคุณอยากรู้ไหมว่าฉันตายได้ยังไง แต่ก่อนที่พวกคุณจะมาฟังเรื่องราวของฉัน พวกคุณจะมีแผ่นป้ายสองด้าน เป็นสีสองสี เรื่องราวของฉัน พวกคุณจะเป็นคนตัดสินใจ และเลือกการกระทำทั้งหมด โดยพวกเราจะมีตัวเลือกให้พวกคุณสองตัวเลือก ที่จะแสดงอยู่ข้างหลัง และมีเวลา 10 วินาทีด้วยเช่นกัน ถ้าคุณเลือกเลขหนึ่งให้ยกสีแดง ถ้าคุณเลือกเลขสองให้ยกสีเขียว
เราจะให้แก อ่ะ นี่ขวดน้ำ ไปสิ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยไผ่ แกทำอย่างนี้ทำไมวะ
ก็แค่อยากทำอ่ะ มีอะไรปะ
ให้ไผ่ทำอะไรอ่ะ ทำไมแกทำแบบนั้นกับกระเป๋าเพื่อนอ่ะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจทำนะแน็ก ก็พวกแก๊งควีนอ่ะ มันบอกให้ฉันทำแล้วฉันจะได้เข้ากลุ่มอ่ะ
ได้ เธอจะไปก็ไปเลย แล้วไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเพื่อนอีก ไอ้คนทรยศ ไล่มันออกเลยไหม
นั่นมันหัวหน้าห้อง
อยากพ่อแม่ว่าแล้ว
มันเป็นพวกแพ้หรอ ตัวปัญหาชิบหาย
ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย ความรู้สึกของการโดนหักหลัง โดนบูลลี่ โดนทอดทิ้ง มันทำให้ฉันเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ ใช่ ฉันได้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ฉันอยากให้เรื่องราวของฉันเป็นบทเรียนเตือนใจทุกคน ได้ตระหนักถึงผลกระทบของการแกล้งและการบูลลี่ การกระทำแบบนี้ไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ แต่ยังสามารถทำให้คนนั้นรู้สึกไร้ค่า และท้อแท้จนไม่สามารถเห็นหนทางที่ดีขึ้นในชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นหยุดเรื่องราวเหล่านี้เถอะค่ะ เพราะพวกเราเท่ได้ ต้องไม่บูลลี่
หยุดบูลลี่หยุดทำร้ายกัน
และนี่ก็คือทีมหมายเลข3นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของคณะกรรมการทั้ง4ท่านแล้วค่ะ เชิญค่ะ
น้องน้องคนนี้ร้องไห้จริงเลยใช่ไหม
ร้องไห้เลยค่ะ
ใช่เพราะพี่เห็นแบบอินในบทบาทมากนะ
inner มาเต็มนะคะ
ใช่เฮ้ยแต่น้องจำสคริปต์เก่งนะสามารถ lip sync ได้แบบเป๊ะๆเลยอะ
ซ้อมกันมาหนักมากๆเลยค่ะ
โอ้โห
เมื่อคืนถามก่อนว่าได้นอนหรือเปล่าคะอาจารย์
นอนค่ะได้นอน
เมื่อคืนได้ฝันไหมครับ
หลับไม่ฝันค่ะหลับลึก
อ๋อหลับลึก
เราซ้อมกันหนักมากๆเลยครับเมื่อคืนเป็นระยะเวลากว่าตี 3ที่เราซุ่มซ้อมกันมาครับ
อืม ต้องบอกว่าทีมเนี้ย คือ เรียกว่าเทคนิคผสมดีกว่านะก็คือ present ผสมกับการที่เรา ตัดวิดีโอช่วยเล่าเรื่องนะก็ สิ่งที่จับต้องได้แล้วรู้สึกดีดีกับกลุ่มนี้ก็คือว่า คลิปที่เราตัดมาเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นจริงหมดเลย นะมันเลยทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยกลุ่มเนี้ย ไม่ได้แค่มโนอย่างเดียวได้ทำมันแล้ว แล้วก็เห็นประโยชน์จาก คือคลิปมันเล่าเรื่องหมดเลยอะนะ โอ้โหนี่ไหว้สวยรวยกระเช้าเลยนะ ก็ ค่อนข้างชอบหลายๆกิจกรรมเลยนะ คือโต้วาทีก็เด็ดนะ ไอการเลือกสีแดงสีเขียวอันเนี้ยพี่ว่าอันเนี้ยแปลกใหม่ดีแล้วมันทำให้เห็นผลว่า ถ้าเราเลือกอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเลือกอย่างนั้นแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรนะ โอ้ ชอบไปหมดเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเชิญท่านอื่นครับ
ตอนที่ทำกิจกรรมสีแดงสีเขียวเนี่ยอันนี้หมายถึงว่าเราก็อยู่บนเวทีแล้วก็จะมีคนน้องๆ ใครเข้ามาร่วมบ้างนะคะตอนที่ทำกิจกรรมอัน
ก็คือ